สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเองมาอยู่บนสะพานลอยในย่านร่มเกล้านะครับ ทางด้านล่างนี้ก็เป็นทางที่เชื่อมต่อระหว่างถนนร่มเกล้ากับถนนศรีนครินทร์ การจราจรวันนี้ดูท่าทางจะคล่องตัวเลยทีเดียว วันนี้เป็นวันพุธเวลาประมาณบ่ายสามโมงเย็น ตรงไปด้านหน้านี่อีกสักสองกิโลเมตร ก็จะถึงถนนร่มเกล้าแล้วนะครับ และหากวิ่งตรงไปอีกก็จะไปเชื่อมต่อกับถนนเจ้าคุณทหาร สามารถที่จะเดินทางไปนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังได้ แล้วก็สามารถที่จะไป เทคโนลาดกระบังได้ด้วย เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางใหม่นะครับ เพิ่งเปิดดำเนินการมาเมื่อปลายปี หกสอง นี่เอง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณเดือนตุลาปี หกสอง นะครับ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศกำลังสบายๆเลย เดี๋ยวมาชมบรรยากาศการจราจรของอีกฟากฝั่งหนึ่งดูบ้างนะครับ ฝั่งนี้รถที่กำลังวิ่งมานี่ก็วิ่งมาจากถนนศรีนครินทร์ในย่านบางกะปินะครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่นี้อีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร ถนนสายนี้ก็จะยกระดับข้ามทางด่วนบางนาบางปะอิน ไป เลียบเลาะ ในย่านหมู่บ้านนักกีฬานะครับ แล้วก็ไปออกที่ถนนศรีนครินทร์ ระยะทางของถนนสายนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ จากร่มเกล้าไปถึงศรีนครินทร์นี่ ก็ถือว่าเป็นถนนคู่ขนานกับทางรามคำแหงนะครับ แต่เส้นทางนี้คล่องตัวกว่าเยอะเลย จากจุดที่ผมยืนอยู่นี้หากเดินทางไปถนนศรีนครินทร์ก็ใช้เวลาประมาณ หกเจ็ด นาทีแค่นั้นเอง รถที่เลี้ยวขวาด้านหน้านั่นก็เลี้ยวไปยังเคหะร่มเกล้านะครับ อาคารที่เห็นสีขาวๆนั่นก็เป็นแฟลตของการเคหะร่มเกล้า ขึ้นมาอยู่บนสะพานลอยแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ในย่านนี้กันต่อไปเลยนะครับ เขียวๆด้านหน้านั่นก็เป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาข้าว ในย่านลาดกระบังนี้ก็ยังมีทุ่งนาให้เห็นอยู่บ้างประปรายนะครับ อาจจะไม่เยอะเหมือนทางเขตหนองจอกเขา แต่ก็พอมีให้มองเห็นอยู่บ้างนะครับ ส่วนที่ติดกับถนนนี้ก็เป็นวัชพืชนะครับ ประเภทต้นกก มีนกด้วย นกกระยางนะครับ มาหาอาหารกิน ทุ่งนายามนี้ดูแล้วก็สดใสเขียวขจีนะครับ ดูแล้วชื่นตาชื่นใจดี นกก็บินกันว่อนเลย ปีใหม่นี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ คงอยู่ในย่านลาดกระบังนี่แหละครับ ก็ถือโอกาสเก็บถนนหนทาง บรรยากาศของต้นไม้ใบหญ้า ทุ่งนาที่เขียวขจี มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ